มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวแดกลาวเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังบ่าวแดก เฮ็ดหยังกิน ได้หยังกิน
มาพี่น้อง ก้อยงัวพี่น้อง ได้เวลากินแล้ว หิวแล้วพี่น้อง มันสิเป็นหยังกะซ่างมันเถาะ อยากแล้วก้อยงัวพี่น้อง ซิมกันนะ คำใหญ่ๆ โลด ซิมก็ได้ พอ เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สู่ผู้ทุกคนเช่นเคยคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งใกล้ พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศและว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวแดก บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่ต่อน้องกะ ก้อยซอยแซ่พี่น้อง ก้อยซอยแซ่เด้อพี่น้องเด้อ มา กินข้าวกินน้ำกับพี่น้อง กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยซอยแซ่ ก้อยซอยแซ่พี่น้อง ออกมา ออกมา เป็นจังไดพี่น้อง ได้การ มา ก้อยซอยแซ่เด้อพี่น้อง เน้นคำว่าก้อยซอยแซ่ แต่ว่าเลือดบ่หลายพี่น้อง โอ้ คักขนาด มาลุยกันเลยเด้อพี่น้อง เอ้า ก่อนสิไปหน้ามาหลังกะ ไปไสมาไสกะขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง มื้อนี้กินเนื้อกินไข่ก็มีน้ำยาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันจะคู่กัน ของมันคู่กันพี่น้องเด้อ โอ้ย สั่นโดดๆ แดดๆ อยู่พี่น้อง ว่าสิเซากันเนาะ เซาบ่ได้ดอก โอ้ย ความเขาดีอีหลีพี่น้อง คือเก่าล่ะครับ สารคามน้ำบ่ต้องได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจ็บท้องเนาะ มาเฮาบัดนี้ลุยกัน เขาก็บ่าวแดก ผักเฮาก็ตามภาพเนี่ย ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งนะ โอ้ย แต่แซ่บเลยพี่น้อง เบิ่งกันนะ บักพริก เบิ่งกันนะ เขาเห็นเขากินหรือเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ นำเขาเบิ่งกันนะ <coughs> เอาสามหน่วยก็พอพี่น้อง บักพริกอันนี้เผ็ด ผักบุ้งงาม มา ผักบุ้งเนี่ยก็กรอบดีเลยพี่น้อง แก้วเว้นก้อยกะคัก กรอบดีผักบุ้ง ทางบ้านบ่าวแดกบ่ได้มีดอกเด้อพี่น้องเด้อ กินได้แล้ว คิดว่า เดี๋ยวจะค้างหื้อพี่น้อง มันแซ่บ ผักบุ้งก็กรอบดีคัก ก้อยบ่าวแดกก็ขมอำลำขนาดพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้อง โอ้ คัก กินอยู่หนองสระ <coughs> วัดนี่เบิ่งเด้อ ตั้งขวามือบ่าวแดง เขาจะบ่ลงหนอง ลงป่า มื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้อง วันที่ 24 เฮานี่ ปลามีอยู่ตัวส่ำคนพี่น้อง ปลาบึก ปลา โอ้ หลายอย่างแนว เพิ่นผู้ใดพี่น้อง คันปูคันงามแท้ ผักบุ้งแม่กรอบดีดี ใต้ฮ่มตอกกบพี่น้อง มื้อนี้เป็นบรรยากาศจากในบ้านมากินนอกบ้านเหมือนกันนะ หน้าบ้านเลยแหละ ซอยแซ่ แม่มันเนี่ยพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่มื้อนี้ ก้อย อิ่ม เบือนกินมันเบิดพี่น้อง พวกกินก็จะแซ่บนะเพื่อนเนาะ กินกับหยังหน่อย ตำบักหุ่งเนาะ ผักบุ้งนะ พอไปน้อง อิ่มแล้ว คือตั้งมือคือตั้งหน้านี่ล่ะ ผ้าเฮา เกี่ยงตับได้อเพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมได้ก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ แซ่บตัวไปดอง